สวัสดีครับ วันนี้ร้าน เก้าเก้าเก้า อินเตอร์ปั๊มจะมานำเสนอปั๊มหอยโข่งหนีศูนย์นะครับ หรือเรียกว่าปั๊มเซนทริฟูโกเป็นปั๊มหอยโข่งขนาด สอง นิ้วเข้า สอง นิ้วออก สอง นิ้วนะครับ ตัวนี้ผลิตภัณฑ์ภายใต้ปั๊มแบรนด์ THAIPUMP นะครับ รุ่น เอ เอ็กซ์ แปดแปดแปด รุ่น สอง นิ้ว ปริมาตรน้ำนะครับ สองร้อยหกสิบ ลิตรต่อนาที เราสังเกตจาก nameplate ตรงนี้ Head นะครับ Head ก็คือความส่งสูง ปั๊มตัวนี้ส่งสูงเต็มท่อนะครับ ในระดับที่ ยี่สิบ เมตร น้ำจะได้ศูนย์ ตัวนี้ส่งสูงได้ ยี่สิบ เมตร ตัวนี้เหมาะกับภาคพื้นเกษตร หรืออ่าดูดจากน้ำหน้าบ่อ น้ำหน้าบ่อหมายถึงก็คือดูดจากน้ำบ่อ แล้วส่งไปจ่ายที่หนึ่งในระยะที่เราจำกัด สิบ ยี่สิบ สามสิบ เมตร ในขนาดท่อ สอง นิ้ว เข้า สอง นิ้วออก สอง นิ้วนะครับ ภายใต้ผลิตภัณฑ์ THAIPUMP สินค้าราคาสัมพันธ์กับคุณภาพนะครับ ไม่แพงนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจมีราคาโปรโมชั่นสำหรับลูกค้า เก้าเก้าเก้า อินเตอร์ปั๊มนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก ศูนย์ เจ็ด หก หนึ่ง สอง สอง สี่ โปรโมชั่นมีพร้อมนะครับ มีบริการจัดส่ง เก็บเงินปลายทางนะครับ หรือโอนก่อน มีบริการจัดส่ง